สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ FtZ Channel นะ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคย เอาล่ะ หลังจากเพื่อนๆ ได้เห็นรูปตัวละครตัวนี้แล้วนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ตัวละครที่เพิ่งเข้ามาให้สุ่มกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมขอเรียกน้องว่าน้อง Ganyu ละกันนะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงการเล่นและของสวมใส่ของน้องนะครับ รวมถึงการจัดทีมคอมโบและการสั่นพ้องอย่างมีประสิทธิภาพให้น้อง Ganyu ของเรานั่นเอง สำหรับผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ แจกของต่างๆ อาทิเช่น บัตรเดือน Genshin Impact หรือพรแห่งดวงจันทร์ มาร่วมกิจกรรมกันได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook FtZ Channel นะครับ ลิงก์อยู่ล่างคลิปเลยนะครับผม มีไลฟ์สตรีมเกมด้วยนะ และเริ่มกันที่การจัดทีมแบบมีประสิทธิภาพนะครับผม อันนี้ไม่ได้บังคับให้ต้องจัดแบบนี้นะครับ คือสามารถจัดได้ตามใจชอบเลย แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการที่จะใช้น้องได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม โดยเป็นแนวทางจากผมเองนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แล้วสำหรับทีมแรกนะครับผม เราจะจัดเป็นแบบนี้นะ ก็คือเป็น Ganyu คลีเบเนตแล้วก็ทาทาเกลียนะครับ หรือก็ชายนั่นเอง โดยที่เราจะใช้เป็นไฟสองนะครับ เพื่อเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีชายเพิ่ม status ในการยิงของ Ganyu นะครับผม เพื่อให้ทำให้ Ganyu นั้นยิงแรงขึ้นจากผลของ skill ชายและ buff ของธาตุไฟนะครับ การสั่นของธาตุไฟ โอเค งั้นมาดูทีมต่อไปกันเลย ทีมต่อไปนะครับจะเป็นก็เหมือนเดิมนะ ก็คือเป็น Ganyu คลีแล้วก็เบนเน็ตตัวอีกส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นตัวธาตุน้ำแข็งนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวไงก็ได้ อ่ะอย่างเช่นอย่างนี้ครับ
メモ
ชีชีทำให้เกิดการสั่นพ้องน้ำแข็งเพิ่มขึ้นมานะครับ
持ってる。
ก็คือลดระยะเวลาต่อเนื่องการไฟลง สี่เปอร์เซ็นต์ และเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดธาตุน้ำแข็งหรือว่าแช่แข็งเนี่ยจะได้อัตราคีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็คือทำให้ Ganyu เนี่ยใส่ใน option ในทางด้านของอัตรา critical เนี่ยที่น้อยลงนะครับ ก็คือเราสามารถเพิ่มในส่วนอื่นอย่างเช่นความแรง cri เพิ่มขึ้น พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หรือส่วนต่างๆนะฮะ เพิ่มได้โดยที่เราไม่ต้องใส่อัตรา cri เพิ่มนะครับ ในการสั่นพ้องน้ำแข็งนะ ส่วนทีมที่เป็น support นะฮะทำเป็น sub DPS นะครับผมจะ Ganyu จะติดไปได้กับทุกทีมนะ อย่างเช่นอ่าเป็นเบื้องต้นนะ ถ้าผมเล่นคลีเป็น DPS หลักใช่ไหม ผมก็สามารถเอา Ganyu มาไปทำเป็น sup รองได้ครับ ผมจะจัดทีมยังไงก็ได้อ่ะ อย่างนี้
行こう。
ในการที่เราจะจัดเป็น
時間は有限よ。
sub DPS นะครับ ไม่จำเป็นว่า
皇女の名のもとに。
เราจะต้องจัดเป็นลักษณะไหนนะ คือเราอยากจะเล่น sup เป็นตัวไหน เราก็เล่นเลย มีการผสมธาตุที่ ช่วยเหลือในการทำให้เราทำ damage ได้แรงเนี่ย เราสามารถจัดได้ตามใจชอบเลยนะฮะ ในทางด้านการเป็น sub DPS นะครับผม อันนี้อยู่ที่ตัวละครของ เพื่อนๆ แล้วก็ ลักษณะการใช้งานต่างๆนะครับ การเล่น sub DPS เพราะฉะนั้นจะไม่มีการจัดทีมที่ตายตัวนะครับ ส่วนการจัดทีมเบื้องต้นเมื่อกี้เป็นการจัดทีมที่ ทำให้น้อง Ganyu เนี่ยยิงแรงนะครับ ก็คือเป็นสาย DPS หลักนั่นเอง เอาละครับ แล้วต่อไปนะฮะ เรามาอยู่ในส่วนของ อาวุธให้น้อง Ganyu กันนะครับผม เอ่อ ในส่วนของอาวุธเนี่ย ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า อาวุธมันก็ไม่ได้มีกันทุกคนเนาะ แบบบางชิ้นห้าดาวอะไรเงี้ย มันก็ บางคนก็จับต้องไม่ได้ครับ กดสุ่มไม่ออกสักทีหรืออะไรก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะพูดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ว่าเขาใส่อาวุธอะไรกันบ้างนะ อย่างเช่นนะครับ สาย DPS ครับ ก็จะใส่เป็นนี่นะฮะ Amos Bow Amos Bow อันนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นอย่างเช่นธนู Battle Pass ธนู Prototype สำหรับสายคนที่ไม่มีของก็เป็นธนู Rust นะครับ ธนู Compound Bow นะครับผม แล้วก็สาย support นะครับ จะเป็นเปเนัสนะฮะ แล้วก็ Sacrificial ครับผม ที่ใช้กันได้ น่าจะหากันได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้กันแพร่หลายนะครับผม จริงๆมันใช้ได้ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นสายไหนก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้ธนู ตามที่ทุกคนมีกันได้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเล่นเป็น DPS หลัก ถ้าเกิดคุณไม่มีธนูใช้ คุณก็ ใช้ เอ่อ สิ่งที่คุณมีใน ไอ ดี นั่นแหละครับ ใช้ไปก่อน อ่า อย่างเช่นธนู บี พี เนี่ย ถ้าเติม บี พี สักนิดหนึ่งก็อาจจะมีมาใช้กันในการ เอ่อ หาธนูที่ขาดไปนะฮะ ต่อมาครับเรามาอยู่ที่ส่วนสุดท้ายนะฮะก็คือส่วนของ Artifact นะครับผม Artifact เนี่ยเป็นหลายๆ เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะหลายๆคนแบบว่า โฟกัสในจุดนี้นะครับว่าการที่เราจะปั้นตัวละครขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ย Artifact เราเนี่ยควรจะใช้เซตไหนมีผลอะไรใช้ลงค่าไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับว่าสายซับ DPS แล้วสาย DPS เนี่ยจะใส่ Artifact อย่างไรนะครับผม โอเคเราพูดกันที่สาย DPS ก่อนนะครับผม ซึ่งสิ่งอ่า Artifact ที่ผมจะพูดถึงในครั้งแรกนะครับสาย DPS ก็คือ เอ่อจะเป็นสี่ Wanderer นะครับสี่ Wanderer Troupe นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ไม่ต้องใส่ให้ดูเนาะเพราะว่า หลายคนก็น่าจะรู้กันบ้างแล้วนะฮะว่ามันแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีผลเซตยังไงบ้างนะฮะ สำหรับสายชาร์จยิงแบบธรรมดานะครับสำหรับ สาย Wanderer Troupe เนี่ยก็คือมันจะชาร์จยิงแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ชำนาญพลาดเพิ่มขึ้น แปดสิบ นะครับผม ก็สำหรับคนที่ มีออฟ ออฟรองดีๆนะหรือออฟหลักดีๆแล้ว Wanderer มันเยอะเนี่ยก็เอา Wanderer มาใส่ได้นะผมรู้ว่าเออหลายๆคนเนี่ยไปตีบอสหมาบอสมังกรบอสชายหรือว่าอะไรก็ตามนะจบ drop Wanderer มาเนี่ยออฟรองสวยมากนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ไม่มีโอกาสได้ใช้นะเพราะว่า มันไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่ใน Wanderer โอเคต่อไปครับเซตต่อไปเลยอันนี้ไปแล้วนะ Wanderer สี่ชิ้นโอเคเซตต่อไปนะครับเรามาอยู่กันที่ เซต Blizzard Slayer นะครับผม Blizzard Slayer สี่ชิ้นนะฮะ เนี่ยสี่ชิ้นเลย คือ ใส่สองชิ้นปุ๊บได้รับโบนัสความเสียหายน้ำแข็งละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และเซตสี่ชิ้นครับก็คือง่ายๆเลยอธิบายง่ายๆเมื่อโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ย ได้ฝ่ายติดผลกระทบน้ำแข็งปุ๊บได้อัตราคิ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถลงค่า ความแรงคริหรือค่าพลังโจมตีอื่นได้โดยที่เราไม่ต้อง ลงอัตราคริมากเกินไปนะครับผมเพราะว่ามันจะได้เพิ่มจากผลเซตของ Blizzard Slayer สี่ชิ้นนี้นะครับ และก็ถ้าหากศัตรูอยู่สภาวะแช่แข็งเนี่ยก็คือถ้าโดนเปียกน้ำแล้วโดนแช่ปุ๊บอ่าจะเพิ่มอัตราคริอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือได้คริไปเลยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อสี่ชิ้นเนี่ยก็แนะนำให้กับทีมที่มีตัวธาตุน้ำสักหนึ่งตัวนะฮะเพื่อให้ มันติดแช่แข็งนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันที่เซต น้ำแข็งสองชิ้นนะฮะก็คือ Blizzard Slayer สองกับ Gladiator Final สองชิ้นนะครับ อ่าประมาณนี้เนี่ยกาดิสองชิ้นนะครับผม เพิ่มพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสายไฮบริดนะครับก็คือแต่แต่มันก็เป็นสายที่แรงนะอ่าจะแรงทั้งกายภาพและก็ น้ำแข็งนะครับผม นี่ฮะแล้วก็ใส่คู่กับโบนัสความเสียน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองชิ้นอย่างนี้ เออ แล้วลืมพูดไปนะครับ ก็คือถ้วยหรือจอกเนี่ยจะใส่เป็นโบนัสความเสียหายน้ำแข็งทุกสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย DPS หลักหรือสาย Support DPS นะฮะ โอเค เราไปต่อกันที่สายกายภาพนะครับของก็คือสายกายภาพของสาย Main DPS นะครับผม คือสายที่เราจะเอาน้อง Ganyu เนี่ยมาเป็น DPS หลักนะครับผม โดยจะยิงธรรมดานะแบบไม่ใช่สายชาร์จยิงสำหรับคนที่ไม่ถนัดชาร์จยิงหรืออะไรอยากเล่นน้อง ให้น้องมาเป็นสายกายภาพได้ครับผม แน่นอนครับ artifact ที่สายกายภาพต้องมีเลยก็คือ Bloodstained Chivalry นะครับ สองชิ้นนะฮะ ได้เพิ่มความเสียหายกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม และอีก สองชิ้นครับผมเป็น Gladiator Final นะฮะ เพิ่มพลังโจมตีอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่เป็นสายกายภาพก็ได้ผ่านไปแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะพูดถึงสาย Support DPS นะครับผม หรือสาย Sub DPS นั่นเอง โดยสายนี้ก็คือเป็นสายที่เราจะเปลี่ยนน้องออกมากด ulti สักทีหนึ่ง เปลี่ยนน้องออกมากด E สักทีหนึ่ง แล้วเราก็เอาตัวอื่นออกมาผสมธาตุหรือว่าเอามาเอา DPS หลักออกมาเพื่อต่อ combo กับน้องนั่นเองครับผม โดย Artifact เซตแรกที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นเซตไฮบริด ก็คือของสาย DPS ก็สามารถใส่เซตนี้ได้เช่นกันก็คือสายใส่น้ำแข็งสองชิ้นนะฮะ น้ำแข็งสองชิ้นนี้นะครับผม อ่า Blizzard Slayer สองชิ้นกับ Gladiator Final สองชิ้นนะครับผม สามารถเล่นได้ทั้ง DPS หลักและ Support DPS สามารถใส่อย่างนี้ได้ทั้งคู่เลยนะฮะ โดยเราจะพูดถึงออฟรองนะครับ ออฟรองนี่น่าจะต้องไปหาสุ่มกันเองนะผมว่าจะได้กันยังไงนะ ก็แล้วแต่จัดเลยนะครับผม แล้วอยู่ที่อาวุธของท่านด้วยนะครับ ว่าอาวุธของท่านเนี่ยบวกอะไรบ้างหรืออะไรก็ตามนะฮะ โอเค ต่อไปเซตที่สองนะครับ เป็นเซต Noblesse Oblige นะครับผม และ Blizzard Slayer ก็คืออันนี้อ่ะ key หลักเลย Blizzard Slayer เนี่ยคือ key หลัก คือได้รับโบนัสความเสียหายน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Noblesse Oblige นะครับ Noblesse เนี่ยจะเป็นเพิ่มความเสียหายท่าไม่ตาย ก็คือจะเป็นสายที่เรียกน้องออกมา แล้วให้น้องกด ulti คือ ulti เนี่ยมันอยู่ประมาณ สิบห้า วิใช่ไหม แล้วเราก็เปลี่ยนตัวอื่นออกมา อย่างเช่นเราเปลี่ยนเป็นคลีออกมาเพื่อทำ combo ท่าต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า อย่างนี้ แต่น้อง Ganyu ก็ปล่อย ulti ไปละ ก็ทำ damage เรื่อยๆ สบายๆ นะฮะ หรือจะเป็น Noblesse Oblige สี่ ชิ้น อ่า อันนี้ก็ได้นะครับผม สาย sup เนี่ยก็จะเล่นประมาณเน้นนะทางด้าน ulti แล้วก็เพิ่ม damage ให้คนในทีมนะฮะ ก็คือ Noblesse Oblige สี่ ชิ้นเนี่ยก็จะได้พลังท่าไม่ตาย เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลสองเซตนะ สองชิ้นนะฮะ แล้วก็ แล้วก็จะบวกให้เพื่อนในทีมเนี่ยตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับผม Noblesse สี่ ชิ้นนะ สบายเลยครับอย่างนี้ ส่วนอันสุดท้ายนะครับของสาย Support DPS นะครับผม อันนี้ใส่ได้เหมือนกันก็คือน้ำแข็งสี่ชิ้น ก็คือใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องตีเองแล้วก็มันจะเพิ่มคีย์นะ ก็คืออันนี้ไม่ต้องไม่ต้องดีกว่า จะใส่เป็น คือมันมันใส่ได้ครับ ยังไงก็ใส่ได้อยู่ จะใส่เป็น Wanderer สองชิ้นก็ได้อะ Wanderer สองชิ้นมาบวกกับน้ำแข็งสองชิ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับ Artifact ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมโอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ Artifact หรือของสวมใส่ต่างๆน้อง Ganyu นะครับผม ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม และไม่ควรพลาดเลยนะครับผม คือกดไลค์กดแชร์โพสต์กิจกรรมนะฮะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลต่างๆนะครับผม และเพื่อไม่ให้พลาดนะครับ ก็กดติดตามกด notification ไว้ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อยากให้ผมทำรีวิวตัวละครต่างๆ หรือทำคลิปแบบนี้ออกมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านในเพจ Facebook หรือว่าในใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ติดตามมากันโดยตลอด <coughs> ก็ขอบคุณจริงๆครับผมสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ
穏やかな雰囲気、とても好きです。